สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไก่อูจาก Trap Football ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงปืนใหญ่ Talk นะครับ วันนี้เราจะมา เช็คฟอร์มนักเตะนะครับ แล้วก็โหวตหานักเตะยอดเยี่ยมของอาร์เซน่อลกันในฤดูกาลนี้ครับ แต่ว่าเป็นในมุมของ Trap Football นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาพูดคุยกันครับ เช็คฟอร์มนักเตะเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งเป็น2 part นะครับ ก็อันนี้เป็นใน part ที่1ครับ part แรกก็จะมาพูดถึงพวกแผงแนวรับของเราก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ part ที่2เนี่ยเราจะไปค่อยมาพูดคุยถึงตัวรุก แล้วก็ โหวตหานักเตะยอดเยี่ยมนะครับ ในแต่ละ part แรกเนี่ยเราก็มาลุยที่แผงหลังกันก่อนเลยแนวรับก่อนเลยครับ เพราะว่าถ้ามันอัดทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากเกินไปน่าเบื่อนะครับ ก็แบ่งเป็น2 part แล้วกัน แต่ว่าออกตัวก่อนนะครับ อันนี้มันมาจากมุมของผมนะครับในการเช็คฟอร์มนักเตะนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นที่แตกต่างยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็ จบไปครับกับผลงานของทีมที่ค่อนข้างที่จะ แกว่งๆเหมือนกันขึ้นขึ้นลงลงนะครับช่วงต้นฤดูกาลอาจจะดูแย่กลางฤดูกาลดูดีขึ้นดีขึ้นมาแล้วก็มาแผ่วปลายในช่วง ท้ายซีซั่นนะครับก็ค่อนข้างที่จะแกว่งเหมือนกันในฤดูกาลนี้นะทำให้สุดท้ายอาร์เซน่อลเนี่ยจบอันดับที่5นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมมองว่าภาพรวมของเราเนี่ยถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เราดีขึ้นมากๆนะครับทั้งรูปแบบการเล่นทั้งเกมรุกเกมรับหรือแม้แต่ลูก set piece อย่างเงี้ยลูกตั้งเตะเราทำให้ดีขึ้นมากๆนะครับทั้ง เวลาที่เราโจมตีนะครับเวลาลูก set piece นะครับหรือว่าเวลาลูก set piece เราโดนเตะมุมโดนอะไรเราก็ยังป้องกันได้ดีมากฤดูกาลนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเสียไปแค่1ลูกเองนะครับจากลูกเตะมุมนะครับแต่ยังไงมันก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับฟอร์มก็ดีขึ้นมามากทั้งดาวรุ่งของทีมหรือแม้แต่ผู้เล่นที่ซื้อเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาเช็คฟอร์มแล้วก็เช็คผลงานของนักเตะกันครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้ครบทุกคนอาจจะไม่ได้ลง detail ครบทุกคนนะครับอาจจะเน้นไปที่นักเตะตัวหลักซะมากกว่าแล้วก็เป็นผลงานเฉพาะในลีกนะครับมาเริ่มที่คนแรกก่อนเลยครับก็ต้องเป็นแอรอน แรมสเดลครับผู้รักษาประตูของเรานะครับเราได้เขามาในค่าตัวที่24 ล้านปอนด์ครับดีลนี้กับฤดูกาลแรกถือว่าในมุมของผมถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับแอรอน แรมสเดลเข้ามาตอบโจทย์ในสิ่งที่ผมคิดว่าอาร์เซน่อลขาดหายไปก็คือ เป็นผู้รักษาประตูที่มี passion เต็มมากๆนะครับเราไม่มีนักเตะแบบนี้ตั้งแต่ยุคเลมันละโอเคอาจจะมีเชสนี่อาจจะมีปีเตอร์เช็คที่ ดูดีเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้ว หรือแม้แต่ออสปีน่าเองก็โอเคนะครับในช่วงหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูมันต้องมีความบ้าบิ่นมันต้องมีความแบบความบ้าความ passion ความ inner ในเกมเยอะซึ่ง ตัวของอารอน แรมสเดลเนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากนะครับเรื่องการเซฟเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วดีอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของ passion ในเกมเนี่ยเขามาเต็มอยู่แล้วมีหลายๆเกมที่เขาดีใจแบบบ้าคลั่งอะไรเงี้ยหรือว่าแม้แต่ เพื่อนพลาดเองเขาก็กระตุ้น เพื่อนทำเสียเขาก็ตุ้นเขาแบบตื่นตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็ถ้าถามว่าคุ้มไหมนะครับในดีลนี้ผมมองว่า มันคุ้มอยู่แล้วกับฤดูกาลแรกถือว่าประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่ดีที่สุดยังไม่ได้ perfect ที่สุดนะครับแต่ผมมองว่า มันจะต้องพัฒนาขึ้นแน่ๆสำหรับแอรอน แรมสเดลนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็ติดทีมชาติด้วยนะครับก็ถ้าถามว่าคุ้มไหมตอนนี้ผมขอดูอีกปีนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็แทบจะเกือบคุ้มแล้วแต่ต้องพิสูจน์ตัวเองสักปีนึงครับเพราะว่า สิ่งที่โดดเด่นของเขาเนี่ยมันคือ passion ในเกมความมุ่งมั่นอะไรความมั่นใจต่างๆมีความผู้นำอย่างที่ผมบอกนะครับเรื่องการเซฟก็เหนียวปฏิกิริยาก็ดีครับ ซีซั่นนี้มีช็อตเซฟสวยๆหลายครั้งครับแต่ว่าที่ผมจะบอกก็คือ ในช่วงท้ายๆฤดูกาลเนี่ย เจ้าตัวก็มีเป๋อยู่บ้างในช่วงท้ายฤดูกาลเลยเก็บ clean sheet ไม่ได้เลยแล้วก็รวมถึงอาจจะมีออกบอลไม่ดีบ้างนะครับซึ่งผมถึงบอกว่าอาจจะต้องให้โอกาสเขาอีกสัก1ปีดูความพัฒนาเพิ่มอีกนะครับส่วนเรื่องเก็บ clean sheet เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของจะโทษผู้รักษาประตูคนเดียวก็ไม่ได้มันก็ต้องโทษทั้งทีมครับการเวลาตั้งรับอาจจะไม่ดีพออะไรเงี้ย ก็ โดยเจ้าตัวลงสนามไปในลีกทั้งหมดให้กับอาร์เซน่อลเนี่ย34 เกมนะครับแล้วก็ clean sheet 12 เกมครับเสียประตู 39 ประตูนะครับแล้วก็เซฟ 90 ครั้งจุดโทษ 6 ครั้งเซฟจุดโทษได้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็ความผิดพลาดจนทำให้เสียประตูเนี่ยไม่มีเลยซึ่งผมก็ให้คะแนนของเขาเรตติ้งในฤดูกาลนี้เนี่ย ผมให้ 8 คะแนนนะครับถ้าเพื่อนๆมีความเห็นไงก็ลองคอมเมนต์ดูเกี่ยวกับแอรอน แรมสเดลนะครับส่วนอดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราอีกคนนึงครับก็คือแบรนด์เรโน่ครับที่ได้รับโอกาสใน 2-3 นัดแรกในลีกนะครับจากนั้นก็หลุดตัวจริงไปยาวๆเลยนะครับที่พอแรมสเดลได้ยึดตัวจริงปุ๊บเนี่ยมันก็แรมสเดลก็ยึดยาวเลยเจ้าตัวก็คงจะย้ายทีมแน่นอนสำหรับเรโน่นะครับ ในฤดูกาลหน้าแต่ผมบอกเลยว่าเรโน่เนี่ยก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่ดีคนหนึ่งครับ ทั้งการเซฟปฏิกิริยาของเขาเนี่ยมันก็ยังดีเสมอนะครับแต่ด้วยบอลสมัยใหม่ครับผู้รักษาประตูต้องมีบทบาทในการ บิวอัพเกมมากขึ้นนะครับการใช้เท้ามากขึ้นนะครับแล้วก็แต่เรโน่เนี่ยก็ทำได้ไม่ดีพอนะครับจนทำให้เสียมือหนึ่งไปแต่ช่วงกลางๆฤดูกาลนะครับตอนที่แรมสเดลเจ็บเนี่ยเรโน่ก็ได้รับโอกาสลงสนามในเกมที่เจอกับต้องออกไปเยือนวิลล่าเนี่ยแถมยังเก็บ clean sheet ได้ด้วยเกมนั้นเราชนะ0-1นะครับซึ่งมันเป็นเกมหนึ่งที่ผมประทับใจเหมือนกันประทับใจที่เรื่องที่แบบว่าพอจบเกมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยวิ่งมารุมกอดเรโน่มาแบบเรโน่ก็ยังมีสปิริตที่ดีก็ยังแบบดีใจไปกับทีมดีใจไปกับเพื่อนรักเพื่อนกอดกันดีใจมากๆในเกมนั้นเนี่ยลองย้อนไปดูได้ ซึ่งมันทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีในทีมครับไม่ว่าใครจะตัวจริงตัวสำรองอย่างเงี้ยถ้าสุดท้ายแล้วเรโน่ย้ายเนี่ยก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่ก็ผมให้เรโน่ในฤดูกาลนี้ก็คงให้ที่ 6.5 แล้วกันเขาได้ลงสนามน้อยด้วยนะครับตอนหลังก็ไปลงบอลถ้วยซะเยอะแล้วเราก็ตกรอบไปด้วย มาต่อที่แผง back four ครับมาเริ่มที่แบ็คขวาก่อนละกันนะครับคนแรกเลยทาเกโร่โทมิยสึครับกับผลงานที่เป็นที่พอใจมากๆสำหรับแฟนบอลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับครับแม้เกมรุกอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับแต่ว่าเกมรับค่อนข้างจะพึ่งพาได้เลยทีเดียวลูกกลางอากาศถือว่าช่วยแนวรับได้เยอะนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเป็นนักเตะใหม่ที่ย้ายมาพร้อมแอรอนแรมสเดลด้วยค่าตัว17ล้านปอนด์นะครับ แรกๆเนี่ยแฟนบอลถึงกับงงเลยว่าเขาเป็นใครรวมถึงผมด้วยผมก็ไม่รู้จักเขามาก่อนนะครับแต่วันนี้เขาก็พิสูจน์ตัวเองให้แฟนๆได้เห็นแล้วว่าเขาก็มีดีพอเหมือนกันในมุมของผมเนี่ย ผมมองว่าทางด้านโทมิยาสึเนี่ยสอบผ่านนะในมุมของผมนะจากที่เขาได้ลงสนามในฤดูกาลนี้ นะครับสำหรับฤดูกาลแรกแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยซ้ำนะครับในช่วงประมาณต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลเนี่ยแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ดันมาเจออาการบาดเจ็บที่ตามรังควานไม่เลิกครับในช่วงท้ายซีซั่นนะครับสุดท้ายก็เลยทำให้เขาไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากพอนะครับแต่ภาพรวมถือว่าดูดีมีอนาคตครับโดยเจ้าตัวลงสนามให้อาร์เซน่อลในลีกไปทั้งหมด 21 เกมนะครับแอสซิสต์1ครั้งสร้างสรรค์โอกาส 13 ครั้งนะครับส่งบอลแม่นยำ 81% นะครับแล้วก็ครอสบอลแม่นยำ 11% เคลียร์บอล 55 ครั้งเคลียร์บอลด้วยการหม่ง 29 ครั้งครับแล้วก็แย่งบอล 24 ครั้งแล้วก็ความผิดพลาดจนทำให้เสียประตูเนี่ยไม่มีเลยในฤดูกาลนี้ซึ่งผมให้ทางด้านโทมิยาสึที่ 7 คะแนนนะครับอาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าผมมองว่าเจ้าตัวโอเคภาพรวมดีครับดูดีอุดรอยรั่วของเราที่ ช่วงที่เบรินฟอร์มตกนะครับถือว่าทำหน้าที่ดีแต่ว่าปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของโทมิยาสึผมมองว่าเป็นเรื่องของเกมรุกที่ยัง ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่ดีพอนะครับในมุมผมนะ ผมมองว่าถ้าเราจะก้าวไปเป็นทีมที่ใหญ่กว่านี้ ตำแหน่งแบ็กตอนนี้มันก็ต้องเหมือนที่นี่ครับเกมรุกเขาก็เปิดบอลดีคือสามารถมีส่วนร่วมเกมรุกได้มากอะไรเงี้ยแต่ว่าโทมิยาสึเรื่องของเกมรุกยังเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่นะครับก็ผมมองว่าพัฒนากันได้นะครับส่วนตัวสำรองนะครับแบ็คขวาที่ได้รับโอกาสแทนในช่วงที่โทมิเจ็บเนี่ยก็คือทางด้านเซดริกโซเรสครับ ผลงานภาพรวมถือว่าพอใช้ได้ครับในมุมผมนะเกมรุกอาจจะดูเติมเกมได้มันกว่าทางด้านโทมิแต่ว่าความแม่นยำในการครอสบอลหรือการส่งบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังไม่ดีพอบางทีก็จ่ายบอลเสียหน้าประตูเองได้ซ้ำนะครับรวมถึงเกมรับก็ดูค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยบางครั้งก็ดูใจร้อนไปไม่นิ่งพอนะครับอีกปัญหาหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงกันมากคือเรื่องการที่เขาได้รับหน้าที่เป็นคน รับผิดชอบเรื่องลูก set piece ครับลูกเตะมุมลูกฟรีคิกอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายสิ่งที่เขา ทำมันไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับทั้งลูก เปิดจากเตะมุมอะไรเงี้ยลูกฟรีคิกมันไม่มีประสิทธิภาพเลยทำให้แฟนบอลก็เลยสงสัยว่าทำไมเขาต้องเป็น รับหน้าที่ตรงนี้ด้วยทั้งที่มีโอเดการ์ดอยู่ซาก้าเองก็ตามนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเตต้าเหมือนกัน แต่สวดทรงของเซริโซเรียจะเป็นคนที่คล่องแล้วก็ ดูจะเตะตั้งเตะได้ดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอแข่งจริงๆเขาทำไม่ดีในซ้อมอาจจะทำดีก็ได้นะครับแต่ว่าพอมาแข่งจริงเขาทำไม่ได้มันก็ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าโดยภาพรวมผมมองว่าพอใช้ได้สำหรับเซซูเลสนะครับ เจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสลงสนามในลีกไป 21 เกมนะครับ ได้ลงเป็นตัวจริง 16 เกม ยิง 1 ประตู แอสซิสต์ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ผิดพลาดจนทำให้เสียประตูเนี่ยไป 1 ครั้งนะครับ ไอตัวสำรองพวกนี้ผมอาจจะไม่ลง detail เยอะนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมให้คะแนนเซซูเลสอยู่ที่ 6.5 คะแนนครับ ก็ส่วนทางด้านแบ็กซ้ายครับมาเริ่มที่ตัวหลักอย่างคีแรนเทนนี่ครับก็เป็นอีกคนหนึ่งในทีมที่ ผมมองว่าเขามีผลงานที่ มาตรฐานคงเส้นคงวาที่สุดและมีความเสถียรมากที่สุดในทีมแล้วตั้งแต่อยู่อาร์เซนอลมานะครับเกมรุกกับเกมรับเนี่ยค่อนข้างเล่นได้อย่างเสถียรนะครับแม้ว่าปีนี้อาจจะ drop ลงไปจากปีที่แล้วนะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยเทนี่มีบทบาทแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะมากๆ ซึ่งผมมองว่าที่เขาดู drop ลงไปเนี่ยเป็นเพราะว่าการมาของโทมิยาสึครับที่มาสร้างความสมดุลให้กับทีมนะเวลาปั้นเกมรุกเวลาบิวอัพเกมขึ้นมาเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เทนี่โดดเด่นขึ้นมาผมมองว่าเกมของเราในปีที่แล้วมันค่อนข้างที่จะ ชอบเอียงซ้ายบุกทางซ้ายซะเยอะนะครับถ้าไปดูสถิติเก่าๆนะครับแต่ว่าอย่างผมไม่รู้สถิติเป็นไงแต่ผมดูทุกเกมของอาร์เซนอลฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ไปหนักทางเทนี่ซะเยอะครับ ทำให้เทนี่เนี่ยมันมีบทบาทในปีที่แล้วมากครับซึ่งปีนี้ ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเกมรุกด้านซ้ายด้านขวาของเรามันค่อนข้างสมดุลครับไม่ได้เป็นหนักทางใดทางหนึ่งนะครับสุดท้ายก็ พอประมาณกลางซีซั่นเนี่ยนะครับเทียนี่ก็ต้องมาเจ็บยาวครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ช่วงที่โอบาเนี่ยย้ายจากทีมไปช่วงมกรานะครับเขาก็เป็นคนที่รับปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากโอบาด้วยนะครับ แต่ว่าผมมองว่าการที่เขาบาดเจ็บบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ตำแหน่ง กัปตันทีมเบอร์หนึ่งเนี่ยอาจจะตกไปที่คนอื่นซึ่งปัจจุบันเนี่ย จริงๆมันเป็นลากานะครับแต่ลากาก็โดน drop อีกทำให้เป็นตกมาอยู่ที่โอเดกาดซึ่งผมมองว่าโอเดกาดก็เหมาะสมเหมือนกันครับในเรื่องของ ความเป็นพระผู้นำนะครับประสบการณ์ในการเป็นกัปตันทีมของทีมชาติด้วยนะครับก็ถือว่าโอเดกาดผมก็ happy นะถ้าเขาจะเป็นกัปตันนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่าถึงโอเดกาดพูดถึงเทนนี่ก่อนนะครับเทนนี่ลงสนามไม่ให้ในลีกกับอาร์เซนอลไปเนี่ย22 เกมนะครับแล้วก็ยิง 1 ประตูแอสซิสต์ได้ 3 ครั้งนะครับสร้างสรรค์โอกาส 20 ครั้งส่งบอลแม่นยำไป 83% นะครับ cross บอลแม่นยำ 20% แล้วก็เคลียร์บอล 49 ครั้งนะครับเคลียร์บอลด้วยการหม่งเนี่ย23 ครั้งแย่งบอล 15 ครั้งแล้วก็ความผิดพลาดจนทำให้เสียประตูเนี่ยไม่มีเลยนะครับซึ่งผมให้คะแนนเทนนี่อยู่ที่ 7 คะแนนแล้วกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายตอนช่วงกลางซีซั่นเจ้าตัวก็เจ็บนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นไงกับเทนนี่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับส่วนตัวสำรองทางแบ็กซ้ายอย่างนูโน่ ตาวาเรสครับ แต่อย่างที่ผมบอกตัวสำรองผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะแต่ว่าทางด้านตาวาเรสเนี่ยผมขอพูดเยอะหน่อยนะครับก็เป็นฤดูกาลแรกของเขาด้วยนะครับย้ายมาพร้อมกับค่าตัว7ล้านปอนด์ครับมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาสามารถยึดตัวจริงกับเทนนี่ได้บ้างนะครับในช่วงต้นฤดูกาลแต่สุดท้ายก็ไม่นานครับก็โดนกลับไปเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมแถมเจ้าตัวนี้มี มีอยู่บางนัดที่โดนเปลี่ยนตัวออกไปเร็วมากนะครับเหมือนว่าแบบตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเลยก็โดนเปลี่ยนไปแล้วไม่ถึง30นาทีด้วยซ้ำซึ่งเป็นเรื่องของแท็กติกนะครับที่ตาวาเรสไม่สามารถทำตามที่อาร์เตต้าบอกไว้ได้นะครับแต่สุดท้ายช่วงปลายฤดูกาลครับเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเทนี่เจ็บนะครับซึ่งก็มีนัดหนึ่งเหมือนกันที่อาร์เตต้าจะพยายามจะไม่ใช้ตาวาเรสครับพยายามเอาชาก้าไปยืนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ work ก็ต้องให้ตาวาเรสมายืนนะครับก็ส่วนตัวผมคิดว่าตาวาเรสเนี่ยในมุมของผมนะผมมองว่ายังสอบไม่ผ่านครับในฤดูกาลแรกถือว่าไม่ผ่านเลยแหละ มันจริงอยู่ครับที่ว่าตาวาเรสเนี่ยในมุมผมผมมองว่าเขาเป็นคนเก่งนะครับมีความเร็วมี skill ติดตัวที่ดีครับเติมเกมรุกมันนะครับเกมรับก็พอได้มาช่วยเกมรับได้เร็วเพราะเขาเจ้าตัววิ่งเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่าสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของตาวาเรสเลยเนี่ยคือเรื่องของทัศนคติครับ ไอ้เรื่องความมั่นใจเนี่ยผมไม่รู้แต่ผมว่าเด็กคนนี้มันก็มีความมั่นใจตัวเองสูงเหมือนกันแต่ผมมองว่าที่เป็นปัญหาเนี่ยมันคือเรื่องของทัศนคติ จะสังเกตได้ง่ายหลายๆครั้งเนี่ยแทบจะทุกนัดเลยที่ตัวได้ลงสนามเนี่ย ตัวเขาเองจะเป็นคนที่นิสัยชอบออกบอลยาก ทำให้เพื่อนเสียจังหวะบางทีจ่ายได้ควรจะจ่ายเลยก็ไม่จ่ายไป เลี้ยงก่อนจับไปแตะอีกจังหวะนึงแล้วค่อยส่งอะไรแล้วทำให้มันเพื่อนเสียจังหวะ แล้วคู่แข่งก็อ่านง่ายๆเลยมันไม่ได้หลอกอะไรขนาดนั้นอ่ะคือเสียบอลง่ายเกินไปจังหวะที่ควรจะจ่ายก็ไม่จ่ายไปยึกยึกยักยักจนเสียบอลไปโดนแย่งไปง่ายๆนะครับก็หรือบางทีก็ ครองบอลอยู่ในแดนตัวเองแท้ๆนะครับก็ ไปเลี้ยงฝ่าแหกกองหน้าเกมรุกเขาเลยทั้งที่เขาบีบมาเยอะแต่ก็ยังเลี้ยงแหวกไปสุดท้ายก็เสียบอลตรงกลางสนามก็โดนตัดหน้ากรอบเขตโทษไปบางทีมันก็เกือบเสียประตูด้วยซ้ำนะครับมันไม่ใช่เรื่องเลยที่จะทำแบบนี้นะครับมันก็ต้องปรับในเรื่องทัศนคติผมมองว่าถ้าตาวาเรสปรับได้เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือ เรื่องของความแข็งแกร่งครับบางทีเขาเสียบอลง่ายเกินไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือปัญหาที่ตาวาเรสบอกคือเรื่องความแข็งแกร่งแล้วก็ทัศนคติเนี่ยถ้าเจ้าตัวรีบปรับให้เร็วเนี่ยรีบปรับตัวให้ไวมันจะดีมากๆพอถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยผมว่าพังแน่นอนมันก็จะเป็นเหมือนเปเป้เลยดูเปเป้เล่นแต่วาเรสก็แบบนั้นเลยยึกยักจ่ายช้าเพื่อนเสียจังหวะนั่นแหละครับ มันคือจะกลายเป็นเปเป้2ไปถ้าทำแบบนั้นนะครับแต่ที่ผมพูดแบบนี้ผมเป็นกำลังใจให้เขานะเพราะว่าผมเนี่ยยังเชื่ออยู่ว่านูโน่ ตาวาเรสเป็นคนที่มีของครับคือมันจะ feel เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเงี้ยที่เห็นภาพไปแล้วตอนที่แจ้งเกิดใหม่กับแมนยูก็เป็นช่วงแรกก็คือสับพร่ำเพรื่อกว่าจะส่งลีลาหนูนี่นานช้าอะไรเงี้ยเล่นยากเนี่ยแต่พอโรนัลโดคลิกปรับทัศนคตินิดเดียวเนี่ย มันก็จะดีขึ้น พร้อมกับพรสวรรค์ที่เขามีอยู่ในตัวเนี่ยมันก็จะปังเลยครับโรนัลโดก็ปังทันทีซึ่งผมก็มองว่าตาวาเรสก็โอเคผมไม่ได้บอกว่าตาวาเรสปรับปุ๊บจะเป็นระดับโลกแบบโรนัลโดเลยแต่ผมมองว่าถ้าตาวาเรสปรับบอลให้เล่นง่ายขึ้นทำอะไรที่มัน simple มากขึ้นอ่ะจ่ายบอลง่ายๆเล่นง่ายๆจับส่งง่ายๆเนี่ยผมมองว่าตาวาเรสมีสิทธิ์ที่จะ พัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นและดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะผมมองว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์เขามี skill มีต่างๆนะแต่แค่เรื่องของทัศนคติเขาเท่านั้นเองนะครับยังไงก็ขอให้ดีขึ้นแล้วกันโดยเจ้าตัวลงสนามในลีกไปทั้งหมด22เกมครับลงตัวจริงไป13เกมยิง1จ่าย1นะครับผิดพลาดจนทำให้เสียประตู1ครั้งนะครับซึ่งผมก็ให้คะแนนตาวาเรสอยู่ที่6คะแนนครับก็ใครมีความเห็นเกี่ยวกับตาวาเรสยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันผมมองว่าตาวาเรสฤดูกาลนี้ถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามาช่วยทีมได้ระดับหนึ่งครับ มาต่อที่เซนเตอร์บ้างดีกว่านะครับเริ่มที่เบนไวท์ก่อนเลยครับย้ายมาด้วยค่าตัวที่ มากเลยครับมากกว่าชื่อชั้นของเขาด้วยซ้ำในก่อนหน้านี้ที่ราคา58ล้านปอนด์จากไบรตันนะครับแต่ว่าบิ๊กเบนครับตอบแทนด้วยผลงานที่ดีมากๆนะครับจับคู่กับกาเบรียลมากัลเยสอย่างลงตัว ยกระดับแผงกองหลังของเราได้เลยนะครับผมมองว่า จุดเด่นของเขาคือการขึ้นเกมจากแนวรับเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะครับแถมเล่นได้ดิ้งได้นิ่งอีกนะครับอาจจะไม่ได้มีเกมรับที่โดดเด่นเท่ามากัลเยสครับแต่ผมมองว่าเจ้าตัวเป็นคนอีกสำคัญหนึ่งที่ในแผงหลังมาเลยอ่านเกมดีนะครับแล้วก็จะมีช็อตจังหวะที่บล็อกลูกยิงสวยๆอยู่หลายครั้งในฤดูกาลนี้นะครับ แต่สุดท้ายช่วง 4-5 นัดสุดท้ายของเจ้าตัวก็เจ็บไปคนหนึ่งนะครับก็คือผมมองว่าเบนไวท์เนี่ยอาจจะไม่ได้ 1-1 เนี่ยอาจจะ เอาไม่ค่อยอยู่เหมือนกาเบรียลมากัลเยสแต่ว่าเบนไวท์เป็นคนที่อ่านเกมดี vision ดีในมุมของผมนะผมมองว่าเขา มันจะคือคู่เซนเตอร์เนี่ย สไตล์การเล่นอาจจะแตกต่างกันมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นตัวที่อ่านเกมคนนึงอีกตัวนึงเป็นตัวที่แบบ คอยบวกคอย ตัดเกมคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เบนไวท์เนี่ยเป็นคนที่คอยอ่านเกมอ่านจังหวะนะครับคอยเก็บบอลจังหวะสุดท้าย นะครับส่วนมากัลเยสก็จะเป็นพวกแบบ สายตันอะสายเข้าก่อนอะไรเงี้ยก็ถือว่าลงตัวมากๆโดยเบนไวท์เนี่ยลงเล่นในลีกให้กับอาร์เซน่อลไปทั้งหมด32เกมนะครับยิงประตูไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้เลยสร้างสรรค์โอกาส13ครั้งส่งบอลแม่นยำ 85% นะครับแย่งบอลสำเร็จ 52% เคลียร์บอล101ครั้งนะครับเคลียร์บอลด้วยการหม่ง60ครั้งแย่งบอล43ครั้งแล้วก็ความผิดพลาดจนทำให้เสียประตูเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมให้คะแนนเบนไวท์อยู่ที่ 7.5 แล้วกันในมุมของผมนะอันนี้ใครมีความเห็นกับเบนไวท์ก็ลองเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเบนไวท์เล่นได้โดดเด่นมากผมก็โดดเด่นแต่ว่า มันจะมีช่วงแรกที่เบนไวท์ก็เหมือนจะมีเบอร์เหมือนกันช่วงแรกที่ยังปรับตัวไม่ค่อยได้นิดนึงจะมีเบอร์บ้างยืนตำแหน่งยังไม่ค่อยดีบ้างแต่พอปรับตัวได้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งผมให้คะแนนที่ 7.5 อยู่ กับราคาค่าตัวเท่านี้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันว่าคิดยังไง ส่วนคู่เซนเตอร์ของเบนไวท์ครับมาที่กาเบรียลมากันเยสเลยผมมองว่ากาเบรียลมากันเยสเป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นได้เสถียรเลยนะของทีมนะครับผมมองว่ากาเบรียลมากันเยสเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาจากฤดูกาลที่ผ่านมาได้ดีเลยทั้งในเรื่องของเกมรับที่ดุดันนะครับเรียกว่ากองหน้าของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นลำบากเหมือนกันเวลาที่ต้องเจอกาเบรียลมากันเยสรวมถึงการบิวอัพเกมการจ่ายบอลหรือการครอสบอลของเขาฤดูกาลนี้ก็ดูดีขึ้นมาเหมือนกันนะครับหรือแม้แต่การทำประตูก็ตามปีนี้เจ้าตัว ยิงประตูเยอะเหมือนกันครับ เรียกว่ากาเบรียลมากันเยสผมมองว่าสอบผ่านเลยนะครับ เรียกว่าเป็นตัวสำคัญอีกคนหนึ่งของทีมเลย และเจ้าตัวลงสนามให้กับอาร์เซน่อลในลีกไปทั้งหมด 35 เกมครับ ยิงไปถึง 5 ประตูนะครับ แต่ว่าแอสซิสต์ไม่ได้ สร้างสรรค์โอกาสทั้งหมด 9 ครั้งนะครับ ส่งบอลแม่นยำ 89% แย่งบอลสำเร็จ 60% นะครับ เคลียร์บอล 109 ครั้งนะครับ เคลียร์บอลด้วยการโหม่ง 61 ครั้ง แย่งบอล 13 ครั้ง แล้วก็ความผิดพลาดจนทำให้เสียประตูเนี่ย1ครั้งนะครับสำหรับกาเบรียลมากันเยส แต่ว่าผมให้คะแนนกาเบรียลมากันเยสอยู่ที่ 8.5 คะแนนแล้วกันนะครับ ผมให้เยอะกว่าเบนไวท์หน่อยนะครับ ผมมองว่าดูโดดเด่นกว่าเบนไวท์นิดนึงครับ แล้วก็รวมถึงยิงประตูได้ด้วยเลยนะ ก็ ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันในเรื่องของ คะแนนของกาเบรียลมากันเยสนะครับ ส่วนเซนเตอร์ตัวสำรองอย่างร็อบโฮลดิ้งครับที่ได้รับโอกาสในช่วงท้ายซีซั่นครับ ก็ถือว่าในมุมของผมถือว่ามาทดแทนได้ดีพอใช้ได้เลยนะครับ ระหว่างฤดูกาลก็เคยได้รับโอกาสเป็นตัวเลือกแรก นะครับในการลงสนามเมื่ออาร์เตต้าต้องการที่จะปิดเกมจะแพ็คแนวรับนะครับเพิ่มแนวรับเป็นเซนเตอร์ 3 คนอะไรเงี้ย ก็โฮลดิ้งเป็นตัวเลือกแรกครับ แม้ว่าเกมรับ ของโฮลดิ้งเนี่ยผมมองว่าทดแทนได้ดีเลย เวลาที่ตอนที่เบนไวท์เจ็บเลยอย่างเงี้ย แต่ปัญหานะครับเรื่องการบิวอัพเกมการออกบอลของโฮลดิ้งเนี่ยผมมองว่ายังเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่นะครับ โดยเจ้าตัวได้รับโอกาสในฤดูกาลนี้ไป 15 เกมครับตัวจริง 9 เกม ยิง 1 ใบแดง 1 นะครับจากการไปเสียค่าโง่ในเกมนัดที่ชี้ชะตากับสเปอร์ครับก็ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่ง ผมอยากจะบอกจุดหนึ่งเหมือนกันที่เราต้องปรับในฤดูกาลนี้คือเรื่องของทัศนคติของนักเตะครับความใจร้อนความ ที่ไปเสียใบแดงแบบค่าโง่แบบนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมสมัยนี้มันมี VAR แล้วคุณจะไปสอกจะไปจิ้มตาเขาคุณจะไปหยิกแก้มเขาหยิกหน้าเขาเห็นหมดนะครับ <laughs> เราต้องเล่น save ตัวเองมากกว่านี้นะครับที่ผ่านมามันดูโฉงฉางไปในบางจังหวะยังไงก็ต้อง ปรับตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับอาร์เซน่อลนะครับก็ผมให้คะแนนร็อบโฮลดิ้งอยู่ที่ 6.9 คะแนนแล้วกัน <laughs> ถ้าไม่เสียใบแดงผมอาจจะให้ 7 นะครับผมเพราะผมส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบโฮลดิ้งอยู่แล้วเขาเป็นคนที่อ่านเกมดีเหมือนกันอ่านเกมรับดีแล้วก็จังหวะปะทะจังหวะ tackle เนี่ยทำได้ดีเลยครับแต่ว่าสุดท้ายก็ผมให้ 6.9 มากกว่าตาวาเรสนิดนึงเพราะว่าไปเสียใบแดง ก็เลยไม่ได้ 7 นะครับ <laughs> ก็ ประมาณนี้นะครับผู้เล่นในเกมรับของเรานะครับได้ลงสนามเป็นหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันละกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่ามีความคิดเห็นยังไงเฮ้ยผมว่าเบนไวท์ดีกว่านะอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ดูว่าเป็นยังไงหรือผมมองว่าเฮ้ยโฮลดิ้งไม่ได้เลยใช้เล่นไม่ดีเลยโทมิดีน่าจะได้คะแนนเยอะกว่านี้อะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part ที่ 2 แล้วกันนะครับก็ เราจะไปพูดถึงผู้เล่นในเกมรุกกันบ้าง มาตัดเกรดนักเตะเกมรุกกันบ้าง และเดี๋ยวมาสรุปนักเตะยอดเยี่ยมของอาร์เซน่อลกันในคลิปหน้านะครับ จริงๆผมทำโพลไว้ให้โหวตแล้วอยู่ในโพสต์ของ Facebook ในโพสต์ของ YouTube นะครับ ซึ่งมันก็ตอนนี้คะแนนพุ่งนำเลยเนี่ยคือบุกโยซาก้าครับจากการโหวต700 กว่าโหวต800 กว่าโหวตผมไม่แน่ใจต้องไปเช็คใหม่ แต่ว่าบุกโยซาก้าเนี่ยพุ่งมาเลย อันดับ 2 ก็เป็นโอเดกาดที่ตามมาติดๆนะครับ ซึ่ง จริงๆมันทำได้แค่ 5 คนนะจริงๆมันมีคนในคอมเมนต์ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเบนไวท์ไม่ติดจริงๆเบนไวท์ก็น่าสนใจเหมือนกันกาเบรียล มากัลเญสก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่า เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันอีกทีละกันนะครับ แต่ว่ายังไงอย่าลืมไปโหวตกันละกันเข้าไปใน ชุมชนนะครับใน YouTube เข้าไปชุมชนแล้วมันจะมีโพสต์อยู่ลองไปโหวตให้คะแนนละกันว่าใครควรจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมในมุมของแฟนๆ Trap Football นะครับก็ ฝากด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกัน part ที่ 2 เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปให้แต่ว่า น่าจะเป็นวันพุธนะใน part ที่ 2 นะครับ ก็ฝากพวกเราด้วยครับ Trap Football ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่โอกาสหน้ามีความสุขมากครับผม สวัสดีครับ